สวัสดีชาว Once Human กันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนหา พวกกระต่ายที่มัน จะเก็บพวก เมล็ด ผลเมล็ดตาม map ให้เรานะครับรอบๆบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่ามันเป็นตัวยังไงนะครับ ต้นลักษณะต้นมัน ที่มันจะ drop ก็คือตัวต้นสูงๆแบบนี้นะครับ อยู่โซนนี้นะครับประมาณนี้ จริงๆมันก็มีตรงนี้แล้วก็ตามแบบทะเลทรายก็มีนะครับ ทะเลทรายเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับถ้ามันไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับอยู่จุดนี้นะครับประมาณนี้ อยู่ใกล้ๆเราก็เดี๋ยวผมขึ้นพิกัดให้ดูนะครับ แล้วก็มาตัดต้นแรกกันเลยนะครับ จะได้เลยหรือเปล่า ต้นเดียวก็ได้เลยนะครับ นี่ครับกระต่ายของเรา น้องกระตุยของเรานะประมาณนี้ จุดนี้นะครับ เราสามารถมาตัดกันได้นะครับอยู่ ใกล้ๆแท่นตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับต้นกระต่าย